ตำรวจ 191 รวบหนุ่มหัวใสรับทำใบรับรองแพทย์ปลอมขายออนไลน์ กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้ควบคุมสั่งการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ กองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยพลตำรวจตรีสมบูรณ์เทียนขาว ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ กองบัญชาการตำรวจนครบาล พันตำรวจเอกปิยรัตน์สุภารัตน์ผู้กำกับสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่งานสายตรวจ 2 ร่วมกันแถลงผลการจับกุม นายพิชญพัชญ์ สมศรี อายุ 25 ปี ผู้ต้องหา โดยจับกุมได้ที่บริเวณร้านสะดวกซื้อ ซอยนาคนิวาส 48 แยก 7 เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร ต่อเนื่องบ้านเลขที่ 19/10 หมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยนาคนิวาส 48 แยก 14 เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร โดยแจ้งข้อกล่าวหาว่าปลอมเอกสารและประทับตราปลอมในเอกสาร พร้อมด้วยของกลางเป็นใบรับรองแพทย์ทำเสร็จแล้ว คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เครื่องปรินเตอร์ ตราประทับโรงพยาบาล และตราประทับต่างๆ โทรศัพท์มือถือ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนทางออนไลน์ พบว่ามีการกระทำความผิดกรณีการปลอมเอกสารใบรับรองแพทย์จำหน่ายทางออนไลน์ จึงดำเนินการติดตามสืบสวนและจับกุมผู้ต้องหาได้พร้อมของกลางดังกล่าว จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ โดยเปิดเพจรับปลอมเอกสารใบรับรองแพทย์ผ่านทางออนไลน์มาเป็นเวลา 1 ปี โดยมีแบบฟอร์มของโรงพยาบาลต่างๆ ในคอมพิวเตอร์ของตนเอง และประทับตราของโรงพยาบาลต่างๆ ที่สั่งทำตามร้านทำตรายางทั่วไป ซึ่งได้มีการจำหน่ายใบรับรองแพทย์ปลอมให้กับลูกค้าในราคาใบละ 700 ถึง 1,500 บาท เจ้าพนักงานได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง ส่งให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป